สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 25 กันยายน 2566 ฝนรินมาตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ ขณะนี้ก็ช่วงเวลาประมาณสัก 7 โมงกว่าๆ ฝนก็ยังไม่หยุดตกนะครับ ผมมาเลาะสวนยางมาหาเห็ดปวกนะครับ และก็ได้เจอเห็ดจริงๆ นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยขนาดกำลังนี้นะ กำลังพอดีเลยครับ นี่สวยๆ ครับ แต่ถ้ากว่าที่เราจะมาเก็บมันโดนฝนมันก็จะบานแล้วก็มันเละนะครับ มันเน่าก่อนครับพี่น้อง ฝั่งนี้ก็มีครับ อันนี้ก็จะเยอะหน่อยนะครับ เดี๋ยวพามาดูครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ กำลังโผล่ออกจากดินก็มี หัวลำแลมครับ โผล่มาจากดินแดงๆ ครับ เนี่ยแบบนี้ถ้าไม่สังเกตดีๆ ก็จะไม่เห็นนะครับ แต่ถ้าดอกที่มันบานขนาดนี้เรามองมาก็จะเห็นเป็นขาวๆ แล้วนะครับ นู่นฝั่งนู้นนี่ครับ เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เนี่ย โอ้ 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 พอได้แกงอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อ เก็บเห็ดก่อนครับ